กราบสวัสดีครับ Go with me นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อ่าวยนภูเก็ตนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ หาดนี้นะครับ พอเราไปถึงนะครับ เราก็จะเดินข้ามสะพานเล็กๆไปนะครับ เราก็จะเจอทางเดินแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าหลังหน้าผาหรือว่าก้อนหินตรงนี้นะครับ โอ้เป็นอ่าวที่สวยงามมากในจังหวัดภูเก็ตนะครับ ตามก้อนหินนะครับก็จะมีน้องปูน้อยๆเดินกันเพียบเลยครับ ดูนะครับดูวิวสักก่อนครับ ผมบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนครับสำหรับอ่าวนี้นะครับ สวยงามจริงๆครับ แล้วก็เงียบสงบครับ ผู้คนไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากนะครับก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ส่วนมากเขาจะมากันตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆก็จะมีคนเยอะหน่อย แต่ช่วงกลางวันอะไรเงี้ยก็จะนั่งสบายนะครับดูครับ มันจะมีร่มให้เราพักนะครับ นั่งได้สบาย ไม่ต้องกลัวดำครับ แต่บอกเลยว่ามาแล้วก็ต้องลงไปเล่นน้ำแน่นอนนะครับ บอกเลย น้ำใสมาก หาดทรายก็สวยมากๆนะครับ ดูตามภาพได้เลยครับ สวยจริงๆครับอ่าวนี้นะครับ ยิ่งแสงแดดลงมาตกกระทบแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าได้รูปกันไปเลยครับ คนละร้อยสองร้อยรูปแน่นอนครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบวิวสวยๆแบบนี้เป็นภูเขานะครับ ก็จะมีเรือยอชต์มาจอดเพียบเลยครับ พวกนักท่องเที่ยวครับ ผมเล่นน้ำนานมากนะครับ ที่นี่บอกเลยว่าสนุกมาก ลืมบอกไปนะครับ ตรงลานจอดรถนะครับเขาก็จะมีของขายนะครับ ส้มตำไก่ย่างน้ำเพียบเลยครับ ใครไปนะครับ ช่วยกันเก็บขยะด้วยนะครับ ถ้าทานแล้วก็ไปทิ้งถังขยะด้วยครับ ช่วยกันรักษาความสะอาดครับ ขอบคุณนะครับศรีสวัสดิ์นะครับ เงินสดทันใจครับ